โอเค ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงวันปิดท้ายในส่วนของ Immersive Technology ในสำหรับ ในเรื่องของ Education กันก็แล้วกันนะคะ ก็ต้องบอกว่าณวันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในส่วนของตัว Immersive Learning นะคะ หรือว่าการเรียนรู้ในห้องเรียนที่เป็นแบบเสมือนจริงเนี่ย ถือได้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง การเรียนในรูปแบบใหม่นะคะ Lenovo เองนะคะ เราก็ได้เตรียมพร้อมทั้งเรื่องของ device solution ต่างๆนะคะ มาเพื่อที่จะรองรับในการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ต่างๆเหล่านี้นะคะ ทำไม Immersive Learning ถึงได้ถือว่าเป็นมิติใหม่แล้วก็สำคัญต่อการเรียนรู้ในยุคปัจจุบันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อย่างถ้าเกิดณเวลานี้เรามีการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอนเกี่ยวกับทางโลกแล้วก็อวกาศนะคะ หรือยกตัวอย่างอย่างเช่น แสงเหนือเกิดจากอะไร เราจะอธิบายภาพต่างๆ เหล่านี้ให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจหรือว่าเห็นภาพจากการเรียนการสอนในห้องเรียนที่เป็นห้องเรียนรูปแบบเดิมเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นในรูปแบบของ Immersive Learning เนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถที่จะสอนเรื่องราวต่างๆ เหล่านี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองมาดูนะคะว่าการเรียนการสอนในรูปแบบของ Immersive Learning เนี่ยนักเรียนเนี่ยจะสามารถเห็นภาพนะคะว่าการเกิดแสงเหนือเนี่ยเกิดจากการมีอนุภาคเล็กๆนะคะของอิเล็กตรอนโปรตอนหรือว่าไอออนอื่นๆ ที่มีพลังงาน สูงถูกปล่อยมาจากดวงอาทิตย์ณขณะกำลังโคจรนะคะ แล้วก็ จะ เมื่ออนุภาคต่างๆ เคลื่อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศเหล่านี้เนี่ยก็จะชนเข้ากับโมเลกุลของก๊าซที่อยู่ในชั้นบรรยากาศนะคะ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าในส่วนของตัวที่เป็น Immersive Learning ตรงนี้นะคะ ก็จะช่วยให้กับทางนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเห็นภาพแล้วก็เข้าถึงเนื้อหาต่างๆ เหล่านี้เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะคะ นิดนึงนะคะอะไร มันไม่ไป โอเค สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวยังไงบันขออนุญาตแชร์สกรีนอีกทีหนึ่งนะคะ ครู่หนึ่งนะคะ โอเค โทษทีค่ะ ไม่ทราบว่ายังเห็นสกรีนอยู่ไหมคะ
ไม่เห็นนะครับ ต้องกดแชร์หน้าจอนะครับ
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันกดแชร์อีกทีหนึงนะคะ โอเคค่ะ
เห็นแล้วครับ
โอเคค่ะ โอเคนะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะเป็นแค่หนึ่งตัวอย่างง่ายๆนะคะ ที่ให้เราได้เห็นว่าการเรียนรู้แบบเสมือนจริงเนี่ยสามารถที่ช่วยให้นักเรียนเนี่ยเข้าใจแล้วก็เรียนรู้เรื่องราวต่างๆ ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะคะ Immersive Learning ยังเป็นประโยชน์ต่อการเรียนการสอนในเรื่องที่เราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยตาเปล่านะคะ แต่ว่ามีอยู่จริงนะคะ ก็สามารถให้นักเรียนเนี่ยเห็นแล้วก็เรียนรู้ได้โดยตรง อย่างเช่นเรื่องของทางการแพทย์นะคะ วิทยาศาสตร์ต่างๆ เป็นต้นนะคะ หรือในมุมของการที่จะนำเอาข้อมูลที่ได้เรียนรู้มานะคะ ไปต่อยอดหรือว่าพัฒนาจากสิ่งที่เรียนมาได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนี้นะคะในส่วนของ Immersive Learning เนี่ยสามารถนำประสบการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในโลกนะคะ อย่างที่บอกว่าอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราไม่สามารถที่จะสัมผัสหรือว่ารับรู้ได้จริง เช่นเรื่องของความเร็วลมนะคะ แรงดันหรือว่าความกดอากาศต่าง ๆ เหล่านี้นะคะ ในส่วนของประโยชน์ของการที่เราได้นำห้องเรียนที่เป็นรูปแบบของเสมือนจริงมาใช้ในการเรียนการสอนนะคะ ก็จะช่วยให้เกิดช่องทางการเรียนรู้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่างที่เรียนไปว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงแนวคิดที่ซับซ้อนนะคะ อย่างเรื่องของโลกหรือว่าอวกาศที่วันได้แชร์ไปก่อนหน้านี้นะคะ หรือว่ามุมที่จะสามารถได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่เสมือนจริงนะคะ เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจแล้วก็เข้าใจ ในการเรียนรู้ให้มากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับ Lenovo เองนะคะ เราก็ มีการได้พัฒนาแล้วก็ออกแบบระบบร่วมกันกับ partner เรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น solution ที่เราทำงานร่วมกันกับ Microsoft นะคะ หรือว่าสำหรับ solution ณวันนี้ที่ทำในส่วนของห้องเรียนเสมือนจริงนะคะ เราก็จะมีในส่วนของ ที่เรา work กับ partner อย่าง VAT นะคะ ก็จะมีหลักสูตรในการเรียนการสอนที่เราเรียกว่า STEM นะคะ Science Technology Engineer and Mathematics นะคะ ก็คือเป็นการเรียนการสอนที่มีแนวทางจัดการศึกษาให้ผู้เรียนเนี่ย เกิดความรู้ความเข้าใจนะคะ สามารถที่จะนำเอาความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะ หรือว่ากระบวนการทางวิศวกรรม คณิตศาสตร์ต่างๆนะคะ ไปใช้เชื่อมโยง แล้วก็แก้ไขปัญหา ในชีวิตจริงนะคะ หรือว่าพัฒนากระบวนการหรือผลผลิตใหม่ๆ ควบคู่ไปกับ การพัฒนาทักษะแห่งศตวรรษนี้นะคะ ซึ่งเราเองก็มีหลักสูตรนะคะ หลากหลายอย่างเช่นชีววิทยานะคะ เคมีฟิสิกส์นะคะ แล้วก็ล้อกับหลักสูตรในหลาย ๆ หลักสูตรรองรับในหลากหลายภาษาด้วยนะคะ อย่างเช่นนะคะในหลักสูตรที่เป็น virtual tour นะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ในหลากหลายวิชา อย่างเช่นประวัติศาสตร์นะคะ วิศวกรรม การออกแบบต่างๆนะคะ ก่อสร้างนะคะ หรือว่าการเยี่ยมชมในสถานที่สำคัญต่างๆ ทางประวัติศาสตร์เป็นต้นนะคะ นอกจากนี้นะคะเราก็ยังมีในส่วนของตัวที่เป็น web version นะคะ ที่จะสามารถที่จะเข้าผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะคะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยอาจจะมีแค่โน้ตบุ๊กเชื่อมต่อผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็สามารถที่จะ เข้าสู่การเรียนการสอนในรูปแบบของเว็บได้ค่อนข้างสะดวกนะคะ แล้วก็อย่างในตัวอย่างที่เป็นในรูปแบบของเกมนะคะอย่าง ก็จะช่วยพัฒนาหรือว่าเพิ่มความสนุกสนานในการเรียนรู้ ให้กับนักเรียนเนี่ยมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็นเรื่องของการสร้างทัศนคติที่ดีในการเรียนรู้นะคะ มีความสนุกสนานในการเรียนรู้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะเราก็ยังมีในส่วนของที่เราเรียกว่า Learning Management Platform นะคะซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องมืออันนึงที่จะช่วยในการที่จะปรับนะคะพัฒนาหรือว่าบริหารจัดการในส่วนของชั้นเรียนนะคะคอนเทนต์ต่างๆแผนการเรียนการสอนนะคะหรือว่ารวมไปถึงวิเคราะห์ผลจากการเรียนนะคะซึ่งนอกจากนี้เนี่ย ยังจะมีในส่วนของที่เราเรียกว่าเป็น Login View นะคะที่สามารถ manage ได้นะคะว่ากลุ่มผู้ใช้งานแต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงหรือว่าเห็นข้อมูลแบบไหนอย่างไรบ้างนะคะ นอกจากนี้ยังมีในส่วนของที่เราเรียกว่าเป็น Analytic Report นะคะเป็นในรูปแบบของ Report ที่จะช่วยให้ทางครูผู้สอนนะคะสามารถที่จะ เห็นข้อมูลของ progress นะคะของผู้เรียนได้อย่างเช่น progress จากภาพรวมของหลักสูตรนะคะหัวข้อที่ได้มีการเรียนจบไปแล้วนะคะผลการสอบเป็นอย่างไรหลักสูตรส่วนใหญ่ที่ออกมาเป็นอย่างไรอาจจะมีในมุมของที่ หลักสูตรไหนที่นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจหรือว่ามีปัญหาติดขัดในหลักสูตรนั้นๆบ้างนะคะระดับความยากง่ายของเนื้อหาต่างๆหรือแม้แต่ในส่วนของคำถามจากผู้เรียนนะคะจำนวนครั้งที่มีการเข้ามาเรียนในคลาสต่างๆเป็นต้นนะคะก็สำหรับวันนี้ก็จะมีแชร์ข้อมูลคร่าวๆเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ